ครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เราอยู่กับท่านผู้ทรงคุณวุฒิอีกหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับฟังแนวคิดหรือว่าแนวปฏิบัติของท่านให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับอยากให้ท่านแชร์ไอเดียแล้วก็แนวคิดการทำงานนิดนึงครับในการที่จะประสบความสำเร็จ
ครับ คนเราน่าจะประสบความสำเร็จได้ต้องมี4ข้อ
ครับ
ข้อหนึ่งคือขยัน ประหยัด มัธยัสถ์แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดไปเรียนรู้พยายามต่างๆทุกอย่าง
ครับ
นะฮะเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วถ้าเรียนจบมาแล้วถ้าไม่ทำงาน ก็ไม่ได้ นะอยากได้เงินถ้าไม่หาก็ไม่ได้ ถ้าเรียนมาแล้วความรู้ที่ได้มาแล้วนี่พยายามเผยแผ่ให้คนอื่นบ้าง ถ้าเก็บไว้คนเดียวมันก็เหงา ถ้าเราไปพูดคนอื่นฟังบรรยายคนฟังแล้วความรู้เราพูดไปแล้วเราก็เอาความรู้ใหม่ๆที่เราควรจะมาพูดอีกเราไปสังสรรค์มาอีกพยายามรู้เพิ่มเติมอันนั้นคือความสำเร็จของผมครับผมปีนี้อายุ84ครับ
ครับท่านครับแล้วในส่วนของเด็กนักศึกษาตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าวันนี้เราพานักศึกษามาลงพื้นที่ดูการสถานการณ์จริงๆครับท่านคิดว่าการที่เรานักศึกษาเนี่ยเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยได้เปรียบยังไงบ้างครับ
คืออายุน้อยๆนี่ได้เปรียบ3อย่าง ข้อหนึ่ง สมองยังใสอยู่
ครับ
ยังไม่ได้ <laughs> เราพยายาม เรื่องหนึ่งตัวเองต้องพัฒนา มาแล้วมาเรียนรู้ว่าเขาทำอะไรบ้างบางอย่างถ้าเราไปเรียนมันยาก
ครับ
เราไปก๊อปปี้คนอื่นมันง่าย แต่ว่าก๊อปปี้คนอื่นนี่แล้วเอาก๊อปปี้คนอื่นไปพัฒนาเพิ่มเติมอีกหมายว่าเขา กินข้าวเราก็อยากจะกินข้าวอาจจะมีข้าวเหนียวบ้างข้าวต้มบ้างข้าวสวยบ้างอะไรมันมีหลายอย่างกิน
ครับผม
ดังนั้นนักศึกษาจบไปแล้วต้องพัฒนาตัวเองให้เยอะจะมีอนาคตด้วยอยากรวยก็ต้องไปหา อยากมีงานทำแล้วอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้
ครับ
มีแต่ไปประกาศเท่านี้ก็ไม่ได้ต้องไปเอาตัวจริง
อืม
ถ้าอยากได้งานอย่าถืองาน งานอะไรก็ทำไปก่อน จบอะไรก็ได้ จบแพทย์หรือจบเกษตร ไปทำเลขาก็ได้จะเลขาทำได้เขาประสบการณ์นี้มันหายาก ทุกอย่างต้องไปเรียนประสบการณ์จริงๆไม่ใช่ว่าเราจบไปแล้วเราจะเอาความรู้เราเรียนมานี่มันก็ไม่ได้ไม่จำเป็น
ครับ
ดังนั้นขอให้นักศึกษาทุกคนต้องตั้งใจทำงานจบที่มหาวิทยาลัยราชวงศ์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้วดังนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจ และอย่าให้เสียชื่อเสียง ผมนี่ไม่ได้จบที่นั่นแต่ผมได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขา การโรงแรมครับ
การโรงแรม ครับและในส่วนของความร่วมมือของท่านกับทางมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้ทำงานร่วมกันมีอะไรมาบ้างครับ
มีมหาวิทยาลัยต้องการมีอะไรให้ผม ยินดีผมยินดีทุกอย่าง หนังสือโฆษณาผมก็ออกให้อะไรก็ออกให้ถ้ามีงานที่ไหนผมพร้อมแล้วจะไปทุกแห่ง อย่างวันนี้ผมก็ตั้งใจที่จะมา ฟังแล้วผมทำแล้วผมก็บรรยายว่าคนอื่นเขาทำอะไรบ้างผมจะมาก๊อปปี้คนอื่นด้วยบางอย่างนะครับผมก็พยายาม80กว่าแล้วพยายามเรียนรู้อีกไม่ใช่อยู่เฉยๆทุกวันนี้ต้องเรียนรู้ครับ
ครับสุดท้ายเลยอยากให้ท่านเนี่ยให้กำลังใจนักศึกษาที่จะลงพื้นที่จริงแล้วก็ไปเจอสถานการณ์การเป็นผู้ประกอบการจริงๆวันนี้หน่อยครับ
นักศึกษาที่เรียนจบไปแล้วลงไปของจริงหนึ่งนะจะประสบผลสำเร็จได้นี่มีคติ3อย่างต้องไปดูของจริงทำของจริงปฏิบัติของจริงไม่ใช่เรียนเขามาพูดให้ฟังไม่ได้บางทีเราเรียนเกษตร จบเกษตรไปแล้ว เราเกษตรเราดูเรียนตามหนังสือแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศไม่เหมือนกันต้องไปดูว่าจังหวัดนั้นฟ้าฝนเป็นยังไงดินดีไหมดินดำดินแดงเนี่ยนี่จะปลูกอะไรได้บ้างดังนั้นเมื่อจบแล้วไปดูของจริง เมื่อของจริงแล้วไปพัฒนาอีก โรงเรียนสอนให้เป็น ทฤษฎีก่อนปฏิบัติตัวจริงมันยากนะครับดังนั้นขอให้นักศึกษาที่จบไปแล้วต้องตั้งใจ พัฒนาตัวเองสิ่งไหนที่จะดีจะงาม จะเป็นประโยชน์ ตัวเองและเป็นประโยชน์ตัวมหาวิทยาลัยด้วยดังนั้นขอให้ทุกคนวิงวอนใจทำให้สำเร็จทุกอย่างขอขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับผู้ประสบความสำเร็จของเรานะครับที่เป็นท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมดูกิจกรรมของนักศึกษาที่จะลงพื้นที่ไปพบปะกับผู้ประกอบการในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ